สำบายดีพี่น้อง พบพ้อกับน้องอาเต้ สบายดีป้าลุงซะลูก
มึงเป็นบ่กล้วยอาแหล่
โ
อ้ ขอบคุณป้าลุงที่มาชมเต้
ข
อบคุณป้าลุง
ขอบคุณ
ป้าลุง
ป้าลุง
ที่แพงเต้
แพงเต้
ขอบคุณหลายๆ
ขอบคุณหลายๆ
คุณป้าคุณลุง
คุณป้าคุณลุง
แพงเด้อ
แพงเด้อ
แพงเต้อยู่บ่
เ
อ้า ว่านะแม่ แพงเต้อยู่บ่ ว่าสิ เว้าดู แพง
กินยังลูก
เต้อ้วนผู้เดียวหั่นแหละ
ให้แม่กินน้ำบ่ เพิ่นอย่าไปแล้วโรงเรียนนี่นะ
ใส่ถุงเด้อนางงาม ไปเฮียนมื้อเดียวละจบซ้ำบ่ไอ้นะ
เฮียนอยู่บ่ คือเห็นแล่นยะแง่นยะอยู่
สิเฮียนจัง มีแต่ไปแล่นหั่นแหละ
เดี๋ยวแม่ สิเอามาจุ่มกินก็ยังว่า
ใส่ถุงยางเลย
พี่เนา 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 พี่เนาฮ้องเต้ ป้าลุงกินนมนำเต้เด้อ
มันใส่โตดีแล้ว
ป้าลุงกินนมนำเต้เด้อ
มาใส่ลูก ป้าลุงกินนมนำเต้เด้อ
กินนมแจ๊บๆนำเต้เด้อ
มันย่อยเด้อ มันย่อยเด้อ
อีหยังอะนะ ไปเฮ็ดหัวหมอลำแล้วบัดนี้
บอกมันหวีสุดท้ายว่าสิ อันแม่เฒ่าอันฝากมาให้เจ้าว่าสิ
มันเบิดบ่
หวีสุดท้าย ก็ยังอยู่เลยนั่นน่ะ มาเบิ่ง มันหากบ่มีไผกินน่ะ
มาแล้วกูสิเอามากิน
ไปหาซุป ไปหาซุปได้
ฮะ
มะม่วงเลย
นี่แต่พอบุกมันได้กินอยู่นะ เอาไปไหน เริ่มสุกนี่ มึงเอาตัวนี้เด้อคุณ นี่คุณ มึงเอาตัวหาหน่วย ตัวมันสุกนี่ ตัวนี้มันหาก็เริ่มสุก
บักโด
กูก็จักความเด้อจู ตั้งดูจูมาโดคบกันตลาด บักโด
มึงเห่ายัง
ตอนมาเมื่อปีกายนี่พอเขาก็ได้เสียได้
มึงเห่ายัง ถามดู มึงเห่ายัง
<laughs>
อู อู สั่งเลย
โด เห็นแต่แล่นไปโรงเรียนก็ได้ ตุ้ยกระตุ้ย
หาย
เขาว่าจะกินบ่นี่
พวกเขาลูกยัง
โอ้ยเอาบวงมาสุดผักนี่ ซักหมดลูก
ไปฟ้องเลย
เขาโรงเรียนบ่ ตั้งตัวเล่นเหาะเลย
สบายดีพี่น้อง มานาโบราณ นั่งกิน
หาแนวกินบ่ น้ำละล่ะ
หน้าบ่ล้างก็งามกว่าผู้หน้าล้างอยู่ดอกเนาะพี่น้อง
กิน จุ่มจีนนำกันเด้อพี่น้องเสสวน
ไปเบิ่งพี่น้องไปเบิ่งไกลๆ
นี่ นี่ อันนี้คือกุ้งเฮา
ในหมอได้สับบัดนี้
อันนี้คือกุ้ง
กุ้งใหญ่
กุ้งเสือ อันนี้คือเนื้อ สามสั่นกับนม อันนี้หม้อนี่เต็มอาหะแล้ว ต้มน้ำซุปค่ะตัวอีหมู ใช่แหละหมู อยู่ทางไหนล่ะ
อยู่ดุมหูหมูกัน
ดิ
นี่ป้องใช่นี่ป้องใช่นี่
นี่ค่ะตัวอีหมู ต้มค่ะตัวอีเปื่อย ขอแข็งมัน กินไก่เฉพาะ
อีแม่น่ะมีแต่ว่าจุ่ม
มาเด้อมากินน้ำกันนะพี่น้อง
อีแม่น่ะมีแต่ว่าจุ่มตีน
จีนนี่ กิน3 คน3 คนเป็น10
โอ้ยยิ้มมาทำคือยิ้มหวานทำ
สบายดีพี่น้องทำไมลูกละ
สวัสดีป้าน้อง
โอ
สบายดีป่ะน้อง
กินนั่นกินนั่นลูกศิษย์น้ำมาเต้เด้อ ห้องทำไมลูก ห้องทำไม กับว่าทำไมกินน้ำเต้เด้อ กินลูกศิษย์น้ำเต้เด้อ เอาปูอัดบ่
มัน
ฮัลโหล
มันสุกอยู่บ่ จะคือให้มันกิน
โอ้ได้บ่ได้
โอ้ยกะอันกะคั่วเอาเครื่องในมันออกกะเห็ดเป็นโตมาเลยเนาะ โอ้ยพี่บ้าได้สิแม่คั่วขี่เองซื้อโต10,000 กีบเท่านั้นแล้ว ตัวใด เอาโตอ้วนๆมันๆโลดคันโตได้มันแล้วมาให้ เอาโตมันๆในใส่ มันอ้วนอยู่บ่
เป็นหยังฮะ
ไก่ หาโตอ้วนมันๆเออโตไก่ผู้น้อยบ่นี่นะ เออคั่วขี้คือคั่วอันใส่ให้เครื่องในมา
ล้างให้ดีๆบ่
มันบ่มาตินี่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  เออไวๆ
เป็นมันนี้
เอาผดเลยได้มาแม่บัดนี้
หลานหยกยังลูกห้องพ่อแม่อัน
ห้องแล้ว
กินน้ำกันซะลูก
มากินน้ำเต้เด้อสิลูก
กินน้ำเต้น้อยเด้อสิ
กินหมูหนักมัน
ติดตามส่องเต้น้อยเด้อเต้น้อยสิตั้งซ่องให้ได้ว่าสิ
สิตั้งซ่องแล้วบ่
สิตั้งซ่องให้เต้น้อย
ซ่องน้องอาเต้พี่น้อง
น้องอาเต้ เจ็บคอนะ
เต้น้อยสิมีซ่อง
จะบอกว่าไปอยู่ติดเต้
พ่อเฒ่าขนาดเราอยากเฮ็ดอยู่ ให้พ่อเฒ่าน่ะเฮ็ด
สิได้ซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ เห็นบ่เป็นอัพบ่เป็นลงบ่เป็น
ลงบ่เป็น ถ้าบอลไปให้มึงลงหาย
เออก็ให้เราเฮ็ดให้เราผู้อยากเฮ็ด
เฮ็ดน้ำเปื้อนนะ
หวยเราอ่ะโทรศัพท์เฮาเครื่อง 4-5,000 นี่เราก็จะได้เบิ่งแต่หมู่แล้วเราอ่ะ
ไผน่ะ
พ่อเฒ่า
ผ่านเลยจะสิซื้อให้ใหม่
พ่อเฒ่าบุ้ม
เฮ็ด YouTube กับบักหำ มันแซ่บได้สุย
มัน
เขาใส่เขาเห็ดสลัดเย็นเขายังบ่ได้ต้มบ่ได้ แบบนี้แล้วแหละ มันแซ่บมันหวานกว่ากัน มันนัวกว่ากัน
ต้มน้ำมันออกเบิดเลย
พอดีบ่หนัก เอาบ่แจ่ว
ขึ้นมา
คุยกุ้งมันเสียนะพวกเลย
บ่ซุย
พวกเลย
ฮะเออ
ถ้าโต๊ะซื้อรถหยัง
ไผ
รถจักรบ่
เอาลูกอ่ะ
ฮะ
ยังอย่าเคี้ยวพี่น้อง
รถสีดำ
คือใหม่จังอะนะ
กันกะดีแม็กเบาเหี่ยว
เอามาเย็นให้ร้านทรายอ่ะมาดูว่า กับสบายดีพี่น้องกับ FC ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
อ่ะเห็นได้ลูกหล่ะ
ส้มส้มแม่ใหญ่เงิงเนาะมากินจุ่มมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บ
ว่า ได้ป่ะนี่เออทุ่งงามเอ้ยงามเด้ ว่าได้ป่ะนี่ ว่าได้ เอานี่นี่จับอยู่ลุมนี่ลูกหล่ะ เออขอบใจเด้อจ้ะแม่
มันบ่ฮ้อนก็คือว่า
ขอบใจจ้ะแม่ลูก
ขอบใจจ้ะลูก
โอ้ยอย่าใส่ลูกอ่ะ
เอายับออกในลูกอันนั้นลูกเจ้าในมือคนนั้นคือแก้วนะ
เอาหนักอิวนี่
ปูไปปิ่นกินกับ
ปิ่นมาพี่แม่สาวใส่ไหนมาไหม มาใส่เป็นหนักอิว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 
อันนี้นี่เอาออก
สวัสดีพี่น้องมากินจุ่มซี่เด้อ จุ่มยังเกาะ
จุ่มจี
จุ่มจีนพี่น้องเอ้ยปะจ๊ะ
เป็นแม่ใหญ่เงิงซองแล้วบ่จุ่มตีนว่าซั่นเขาเอิ้นมึงไปกินจุ่มตีนมึงบ่ได้ยินบ่ว่าซั่น
จุ่มซี่
เอาเออบ่เออบูเอิ้นเอาปักเสียมพอได้ยินมาเขียบมาเขียบอยู่ในไสมาสั่งว่าโอ้ย
พี่ซุยหาบักเขียบ
มาเขียบอยู่ในไส ปักเสียบ
บักเสียบกลัว
เขาเอิ้นมึงไปกินจุ่มตีนมึงบ่ได้ยินบ่หัว
ขายอยู่ เขาออกมาทำเลย
แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย
คุณหญิงโคนเอ้ยมากินจุ่มจีนนะลูกเอ้ยกินอันนี้คือมีแผลแน่
ลูกซีนนอเต้อันนี้ก็ได้พี่น้องเลย
ยิงพ่นน่ะบ่กินน้ำหมูจักเถื่อเนาะยิงพ่นน่ะ
ก็ได้มือเกี่ยวเขาไอ้มือเกี่ยวเขา
จนนั้นมันสิ
ใส่แล้วจังหวะบ่มี
เบิดแห้งล่มอยู่
เออ
กูสิเมื่อแล้วบอกกูได้ส่งเงินให้เด้อมึงให้แม่มึงเด้อ
มืออื่นมือฮื้อแม่หมอสิบืนเงินเมื่อ
เมื่อเกี่ยวเขาซะก่อน
นะแม่ใส่แม่ใส่
แม่ปาก
ซอยแม่มันแม่มันเห็ดเวียกนักมันบ่ได้แล้วคนเป็นหมักไหหลังฮะ
ว่า
อืม
มันเป็นเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่แม่
มันก็เป็นคนพญาอ้วนหอบพญาเฮ้ยหมอนี่ก็ได้
โอ้ใส่สิสั่น
อืม
มาไปช่วย
บ่แล้วมันก็ยังน้อยยังหนุ่มกว่า
จะสั่นแห้งไรกูวะ
เออกินก่อนโลด
ชุมเฮา
จะมานั่งเขากล้อง
เบิ่งเบิ่งแม่สิผสม
อืม
โอ้ยหอนตีนสั่นเลยได้ เบิ่งแน่เบิ่งเบิ่งแน่เบิ่งเป็นหอน
มันสิบ่คือบ่มีอะไร
คนคือ
เมื่อวานบ่เห็นพ่อใหญ่เพิ่นมาขี่รถมา
ยังกับโพดห้าพี่น้องเอ้ย
เพิ่น อันอิหยังเพิ่นเอิ้นใส่พ่อใหญ่เพิ่นน่ะมาแล้วอิหยังเพิ่นว่านะ
เอาเฮา
เขาเฮามา
เฮ้อบ่แม่นได้ด่าได้วันเจ้าหัวนั่นในหน้าเฮือนน่ะ
บ่
เจ้าโหเจ๋งๆก็บ่ใจ
โอ้ย
มึงดูพ่อเฒ่ามันด่าเจ้าพ่อเฒ่าก็หัว
ผมคำด่าพ่อใหญ่บ่
เอาหมอย่างออกไปหลัดสิไปหาอีพ่อเด้บ่ได้อีพ่อไปขี่ขึ้นมาไปทางนี้
แต่สิฮอดนะได้เห็ดเอา
สั่นล้วนๆ
อุ้ยเหลือหอดก็บันไดดิ คือ บ่าวอ้วนเพิ่น นั่งก็บ่ได้ล้มตึงเนาะ เจ้าละมาตีว่าส่งเพิ่นขาดประมาณไว้มาหอดเอาแหละไว้
หนังยากเนาะ อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด
ล่มหมดแล้ว
ความแต่ว่าซื้อผัดแต่แท้ส่งก็ได้บ่
อย่าซุยไปหากินนะกว่าลูก
อ่อนด้วย
ติดโตกะจังมากปี
สวัสดีพี่น้อง
แซ่บบ่ แซ่บแล้ว
วัดธรรมะลูก
อุ้ยหยกโปะ
เวลาเราเรื่องยูทูบนี่นะ คิดใจกันนี่ดราม่าได้เลยไม่หรอไม่หรอ
นะรู้จัก
เอา
ห้าว่า
บอกเลยบอกคนบอกเล่นอยู่แล้วดราม่านี่ได้ไหมเนาะ
โอ้ยกินไทยแล้ว
รู้ไหมว่าหน้าใจ
เอาเกมไม่ต้องสิบอกมึงบอกหาหลักฐานเซ่เดี๋ยวบอก เอามึงสิบอก
ที่กันเลยเราจะ
เออลองบุลองโน่บอกขึ้นบอกบอกสิบอกเอาบอยลองบอย ก็เลยนี่ขึ้นบอกได้นะ หัวเราผม
ไปช่องเต้ คือบอกใครเอาเกี่ยว
กุ้งมีกุ้งมีบ่ ว่ามาตามจะกุ้งมา
สมมติวิ่งกัน
กิน เสื้อก็ซื้อใหม่บ่นี่
ซื้อใหม่เบิร์ด
มีแต่แนวซื้อใหม่
เบิร์ด3,000
ไปโรงเรียนแบบปะหนุ่งส่งกะละส่ง
ทำนะ
เออ
มันมีตัวพอดี
ซื้อรุ่นใหญ่ๆโลด
สูงไม่ใช่
บังลูกบัง
บ่มีก็ซื้อส่งไปไหนมาราคาเอา มาส่งมาเที่ยง
ว่าไม่พ้น
บังคับมึง เอาอย่าเห็นมันสิแทงตาเอาลูกเอา กิน
บ่เปลืองนะ
บังคับอย่าดื้อ
ไปตาอีดานเปลืองนะ
ตัวสูงก็ได้ มีเสือกมีหนุ่มหยับหย่างยังกะใส่ทวน
คนใส่คนนี้บ่เปลือง คนใส่คนนี้บ่เปลือง
มาไม่ต้อง
อีดาวอียังก็บ่เลือก
ยังลูกศิษย์ก็ออกมาถึงนี่เนาะ
เอามา
แต่
อย่าเฮ็ดนั่นน่ะไม่สิเสียบ
ให้ร้านไปมาเรือเด้อ
มันบ้าจะได้จับไปเลย
ให้เสียตาลูก
ไกลๆเนี่ยเอาเมียใกล้ๆเนี่ยมา
ใกล้ๆได้ให้เสียบลูกศิษย์ เสียบเขาได้เลย
เอาบ่วงก็ลูก
บ่วงมือลิง
ลูกเด้อไปไป
เอาบ่วงมือลิงไปบักหลาหูจัก
มาเรื่องในพ้น
บักหลาหูจักได้บ่วงมือลิงนี่บักอันนี้บักคนเก่งนี่ไปไปลูกไป บ่วงมือลิงอยู่ใช่บ่อนห้ามเอาน่ะ เด้งเอาตัวนี้ก็ได้ น่ะน่ะน่ะเห็นดีได้กินหมูลูกน่ะยำแล้วมาค่ายกินนี่ ค่ายเห็นยังนี่
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
อิ่มนะยา
อิ่มแล้ว
อิ่มเลยไม่ต้องกิน
บด
กินหมด
จับ
ทำเอง อิ่มมันจะมาค่ายให้หมูทำเนี่ย
ไม่ได้เรียกอะไรได้เรียก
กินแต่กวด
นั่งเบิ่งเอ้ยดูกินเอ้ยดู
กินมันบ่
ก่อนคลิปหน้าพี่น้องสบายดี
หอยอะไร